ร้องเพลงแบบเปิดหมวกศิลปินเปิดหมวก
ใช่ค่ะ
นะฮะกล้วยก็ทำแบบนั้น
ทำแบบนั้นมาเจ็ดปีแล้ว
นี่จริงปะ
ปีนี้เข้าปีที่เจ็ดค่ะ กลุ่มของกลุ่มคนของแผ่นดินเป็นกลุ่มที่ใหญ่มาก
ทำเพื่ออะไร
อ่านำเงินไปทุนการศึกไปมอบเป็นทุนการศึกษาให้กับโรงเรียนกันดารต่างๆ ทำโรงทาน ทำอ่าหอสมุด
อืม
ทำสร้างโรงเรียนทาสีใหม่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พวกชุดเครื่องเรียนอ่าชุดเครื่องกีฬาต่างๆเงี้ยค่ะ
อืม อืม
นำเงินไปซื้อแล้วก็ไปมอบให้กับจังหวัดเอ้ยอำเภอต่างๆ ที่กันดารแล้วก็ขาดแคลนของจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งหมดเลย
ครับ ครับ
พวกเราไปหมด
อืมอืม
อย่างปีปีนี้รู้สึกว่าจะจัดที่อ่าแถวแถวหล่มสัก
ครับ
ค่ะ
อืม
ทำทุกปี
ทำทุกปีเราทำเราก็มีความสุขที่เราได้มีโอกาสทำบุญเออ
มีความสุขค่ะทำกันทุกปีเลยอย่างสิ้นปีพวกเราก็จะไปรวมกันนี่อย่างพอเข้าเดือนแปดหลัง
อืมอืมอืม
พอเข้าเดือนสิงหาเราก็เริ่มเริ่มเปิดหมวกละเพราะว่าเดือนธันวาเราจะรวมกลุ่มกัน
ครับ
แล้วก็รวมทุนกันรวมเงินกัน
อืม
ใครมีอะไรก็เอาไปทำกินกัน พอตื่นเช้ามาก็มอบของอย่างเงี้ยค่ะ
ไปทำกิจกรรมการกุศลแบบนี้เอาความบันเทิงไปให้ด้วย
มอบอุปกรณ์กีฬาอะไรอย่างงี้ใช่ ใช่ค่ะ
ความสนุกสนานไปให้แล้วก็ไปทำสิ่งที่มันเป็นสาธารณประโยชน์กับที่นั่น
ค่ะ จนกระทั่ง
อืม แล้วยังไง
ถ้าทำอยู่กับพี่ธันวาราศีธนู
อ่าฮะ
แล้วเสร็จปุ๊บก็ทำตั้งแต่พี่ธันวาร้องเพลงไก่ตาฟาง
อ่าฮะ
จนพี่ธันวามีอัลบั้มแรกก็คือกิ้งก่าทอง
ครับ
พี่ก็เข้ามาอยู่ก่อน แล้วเสร็จปุ๊บก็ชวนน้องไปอยู่ด้วย
อ่าฮะ
ก็เลยมาเป็นกล้วยอาสยามค่ะ
อ๋อ
<laughs>
คือคือที่ว่าทำอยู่กับธันวานี่คือธันวาเขาก็ไปทำกิจกรรมตรงนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะทำเหมือนกัน
ที่เพชรบูรณ์
ใช่ค่ะ
เออแล้วก็เขาได้มีโอกาสเข้ามาทำงานกับอาสยามก่อน
ค่ะใช่แล้วก็ชวนน้องมาอยู่ด้วย
นะครับแล้วเราก็ได้อืมอืมอ่ะตอนที่เราเข้าไปนี่เราเอาอะไรไปโชว์กับอาสยาม
ก็เป็นอ่าเพลงที่กล้วยแต่งเองทำเป็น
ครับ
demo เข้าไปแล้วก็พี่ธันวาแต่งให้บ้าง
ครับ
แต่ก็ยังไม่ตรงคอนเซปต์ยังไม่
อืมอืม
ยังไม่ถูกใจพี่เนน
ครับ
ยังไม่ถูกใจบอสใหญ่ของทางค่ายอาสยามของเรา
บอสใหญ่ของอาสยามเออ
ก็เลยคิดเปลี่ยนคนแต่งเพลงใหม่เปลี่ยน produce ใหม่ทั้งหมดเป็นพี่ปูกำแหงเกรียงไกรธรณีค่ะ
อืม
เลยได้เพลงคนหมดใจรั้งให้ตายก็ไปอยู่ดีมาซิงเกิลแรกของกล้วย
ครับผมเอ่อคิดว่าความโดดเด่นของเราที่ทำให้อาสยามคือคุณคุณเนนเขาต้อนรับเราเข้าไปเป็นหนึ่งในศิลปินของอาสยาม
ค่ะ
คืออะไร
อ่า อาจจะเป็นด้วยความแปลก เป็นสาวเท่
อืม
อ่า มาจากเพชรบูรณ์ แล้วก็เหมือนเล่นดนตรีได้ เล่นกีตาร์ได้
อืม
ตีกลองได้ แต่คือที่สื่อออกไปกล้วยยังไม่ได้อะไร กล้วยร้องอย่างเดียว
อืม
แล้วก็กล้วยว่าเป็นเพราะความแปลก
กำลัง กำลังจะบอกก็ว่าเราจะมีความสามารถอีกเยอะ
ค่ะใช่
ที่ไม่ใช่เพียงเรื่องของการร้องเพลง
ใช่ค่ะ
เท่านั้นแต่ทุกอย่างมันจะถูกทยอยออกมาถูกฉายออกมา
ค่ะ
ในความเป็นศิลปินของอาสยามอย่างนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ต้องรอดูต่อไปตอนนี้ออกมาเท่าไหร่แล้วเอาออกมากี่เพลงแล้วเป็นซิงเกิลหรือว่าเป็นอัลบั้ม
อ่ามี มีสองซิงเกิลแล้วค่ะ ซิงเกิลแรกคนหมดใจรั้งให้ตายก็ไปอยู่ดี
ครับ
เป็นเพลงอกหัก เพลงช้า
อืม ครับ
และซิงเกิลสองล่าสุดเลยที่ฉันเจ้าชู้ เป็นเพลงสนุกสนุก เพลงเร็ว
อืม ครับ
สนุกเลย พรุ่งนี้ใครอยากฟังเพลงนี้นะคะ ก็ไปฟังกันได้ที่หน้าบิ๊กซี
อืมย้อนหลังกลับไปนิดหนึ่งความเป็นศิลปินเปิดหมวกของเราตอนนั้นเนี่ยเราเอาเพลงของใครไปร้อง
อ่า
ใครคือไอดอลของเรา
ตอนนั้นก็ จะเป็นเพลงของพี่ปูพงษ์สิทธิ์
อืม
คิดถึง
จริงป่ะ
เสียงคลื่นซัดสา เงี้ยค่ะเพราะว่าเป็นแนวเพื่อชีวิตหมดเลย
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็อ่าเป็นเพลงที่กล้วยแต่งเอง
อืม
แต่ก่อนกล้วยก็ทำอัลบั้มเป็นของตัวเอง
เพลงอะไรเพลงอะไรลองร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมครับเพลงที่
อ่าฉันเองก็เสียใจ
อ่านิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ฉันคงจะไม่กลับไปอีก เพราะฉันคงทนไม่ไหว ขอที่อย่ามาต่อรอง ขอร้องอย่าให้รำไหม ก็มันไม่เหลืออะไร ให้น่าจดจำ ก็มันไม่เหลืออะไร ให้น่าจดจำ ประมาณนี้ค่ะ เอาเงียบเลย นี่เป็นเพลงที่กล้วยแต่งเองแล้วก็เอาไปร้อง
ผมไม่แปลกใจเลยครับ ไอซ์ผมไม่แปลกใจว่าทำไมกล้วยถึงเข้าไปอยู่อาสยามได้
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
เออเวลาที่คุณคุยในเสียงคุณเหมือนชัยยามิชัยนะ
โอ
โห้
ยเสียงหล่อ
ย
เออใช่แต่เวลาที่คุณร้องเพลงคุณเหมือนกับนักร้องคนหนึ่งซึ่งผมพยายามจะนึกให้ออกว่าเสียงคุณเหมือนใคร
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าคุณก็จะเดินไปในแนวทางของตัวเองเป็นศิลปินที่มีความเป็นตัวเองไม่เช่นนั้นคุณคงไม่มีโอกาสเข้ามาอยู่ใน
บ้านหลังใหญ่ อาสยาม
เส้นทางคือเส้นทางสายหนึ่ง ในหลายๆเส้นทางที่อาสยามกำลังทำอยู่
ค่ะ
คุณต้องชัดเจนและก็แน่นอนเท่านั้น คุณถึงมีโอกาสเข้ามาอยู่ตรงนี้
ถ้ามีโอกาสอยากจะแต่งเพลงเป็นอ่าซิงเกิลที่สามเป็นเพลงที่กล้วยแต่งเอง
อืม เออ
เพราะว่าแต่งไว้หลายเพลงมากตั้งใจมาก แต่ก็
อืม
พยายามจะหาความเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุด แล้วจะนำเสนอ
ครับ
แล้วคุณผู้ฟังจะได้ฟังเพลงที่กล้วยแต่งเอง
ผมเชื่อว่าจากนี้ไป
วันนั้นคงจะเป็นวันที่น่าภาคภูมิใจมากที่สุด
อืม ผมก็มั่นใจว่าคุณจะเดินไปตรงนั้นได้
ขอบคุณค่ะ
ในวันเวลาของคุณที่คุณก้าวมาถึงตรงนี้ได้แล้วเนี่ยผมคิดว่าบ้านหลังนี้เนี่ยเขามีอะไรหลายๆอย่าง ที่พร้อมจะเปิดโอกาสให้กับคนที่โดดเด่นและมีความสามารถอย่างคุณกล้วยอาสยาม
ค่ะ
เราจะรอเอ่อเราจะรอคุณดูเอ้ยเราจะรอดูคุณอยู่นะ
รอดูคุณ
รอดู
<laughs> โอเคกลับมาที่ไอซ์
ค่ะ
ไอซ์
มาได้ยังไงอะ
ประกวดนางงามมาหรืออะไรยังไง
ไม่ใช่โอ้ยพูดไป
เออ